ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับมื้อนี้ครับ เจอกับช่างปั๊กนะครับหมู่บ้านนี้นะครับหมู่บ้านเป็นวันอาทิตย์เนาะ รถผมมันเลยแขนหักนะครับไปเชื่อมมาหลายเทื่อแล้ว ก็ว่าสิไปซื้อมื้อใดก็งานก็เร่งก็เลยไปเชื่อมไว้พอได้ใช้นะครับ มื้อนี้เป็นวันจันทร์นะครับก็เลย เข้าไปซื้อแต่เช้ารถก็ทิ่มไว้นี่เลยครับตั้งแต่หมู่บ้านนี่นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการถอดนะครับก็ถอดกันบ่ยากนะครับ ซื้อตัวใหม่มานะครับ ตัวใหม่มานี่เป็นเอาไปเป็นก้ามปูนะครับ ก้ามปูเลย พันกว่าบาทครับตัวนี้ พันเท่าไหร่1,300 1,400นี่แหละครับ แพงอยู่คือขายแพงเดี๋ยวบุ นะครับ วิธีการถอดมันสิมีน็อตเบอร์12นะครับมันอยู่นี่ มันอยู่ไอ้นี่นะครับน็อตเบอร์12 2ตัวแล้วก็หัวอัดจระบีนะครับหมุนออกแล้วก็มีเบอร์17 2ตัวแค่นี้นะครับ วิธีการถอดนะครับ ถอดก็บ่ยากนะครับ สำหรับผู้ใดหักดูๆสลักหักหรือว่าอยากเปลี่ยนก็ไปซื้อมาเปลี่ยนกันได้ครับ เปลี่ยนบ่ยากดอก ข้างนี้ก็มันบ่มีปัญหาเทื่อผมก็เลยบ่เปลี่ยนตามนิสัยของคนไทยดอกครับคัน รถบ่เป็นอีหยังอีหลีไปไสบ่ได้พุ่นล่ะจั่งค่อย ซ่อมจั่งค่อยแต่งนะครับ จอดอยู่นี่ตั้งแต่5 โมงแลงครับเมื่อวานนี่ก็ยางแตกเปลี่ยนยางใน ยางล้อหน้าแตก เปลี่ยนยางในมาแล้วกลับลงมา มาปั่นได้อยู่ประมาณ 4-5 ไร่นะครับ กลับมานี่หักอีกโอ้ยผมถิ่มไว้นี่เลยนะครับ ก็บ่มีคนนั่น ถ่ายให้เนาะผมก็อยาก เดี๋ยวผมสิเอาใส่ มันก็ โอ้บ่มันใหญ่กว่ากันอยู่ ผมว่าสิบ่ถอดตัวนี้มันสิใส่ได้บ่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ก่อนเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงตอนใส่แล้วนะครับ มันบ่มีคนถ่ายให้ นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เอา ครับก็ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นจังซี่นะครับผมบ่ได้ซื้อสลักมานำ นะครับก็สิได้เอาน็อตใส่เบิ่งก่อนมันสิหักบ่ย้านหักอยู่นำ แต่ว่าก็สิบ่พอแล้วอยู่บ่ นะครับ เปลี่ยนบ่ยากนะครับ มีประแจเบอร์12กับเบอร์17นะครับ แล้วก็เบอร์8มาขัน ขันหัว ตัวอัดจระบีนะครับเบอร์8นะครับ เปลี่ยนบ่ยาก นะครับคิดว่าสิได้อยู่แต่ว่าอันนี้แหละสิเขาไปซื้อน้ำมันจังสิไปซื้อใหม่นะครับสลัก นะครับเป็นก้ามปู ราคาประมาณ1,300หรือ1,400กว่าบาทนี่แหละครับ1,300หรือ1,400นี่ บ่รู้ว่าทางจังหวัดอื่นขายจักบาทนะครับ บางคนก็ว่า800 900ผมก็ว่ามันคือ บ้านผมคือพันกว่าบาท <laughs> นะครับก็สิได้ลงเฮ็ดงาน ปั่นนาบ่ทันแล้วนะครับเหลืออยู่ เกือบ10ไร่แล้วครับเมื่อยคักแล้วคือสิได้พักเลยล่ะมื้อนี้ ปั่นนี่แล้วก็ พักเลยครับ เฮ็ดงานหลาย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเพราะว่า จักจะว่าหยัง <laughs> เมื่อยนะครับ แล้วคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับผมคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ